สวัสดีครับดีกับ PK Audio ผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมี มียามาฮ่าแท้หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ อินโดนีเซียนะครับ จะเป็นรุ่นฮิตกันที่นำเข้าโดยนะครับนำเข้า ตัวนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานในไทยนะครับอะแดปเตอร์แท้ หนักๆ ใหญ่ ๆ นะครับผม นะครับ ของแท้สังเกตได้หลายอย่างนะ สายมันจะยาวยาวมากไม่เหมือนของก๊อปนะ ยังไงก็ไม่เหมือน นะของก๊อปยังไงก็ไม่เหมือนนะ สายยาวมากนะครับ สายยาวนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนำเข้าจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างไฟขึ้นเอฟเฟกต์หวานๆ เรื่องของแท้เนาะยามาฮ่าเอฟเฟกต์มันจบอยู่แล้วนะครับ ยามาฮ่านะครับเอฟเฟกต์เขาจบอยู่แล้วครับ เปิดเยอะไม่ได้นะให้รู้ว่ามีเสียงใช้งานปกติ เนื่องจากบางตัวบาง ค่ายนะครับ มันจะผิดลิขสิทธิ์ผมลงแล้วลงสองสามรอบไม่ค่อยได้เลย คราวนี้ผมก็เลยว่าเออเดี๋ยว เอาทีละอย่างนะฮะก็คือเปิดแค่หัวเพลงให้รู้ว่าเสียงมันขึ้นอะไรปกติพอ เราจะเล่นหัวเพลงได้ผมลองดูละ อ่า นะ เอฟเฟกต์หวานๆใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ จะเป็นแท้อินโดนีเซียตัวจะเป็นตัวนำเข้านะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวนี้กัน จะเป็นตัวนำเข้านะครับ นี่นะครับผม ในอินอินโดนีเซียนะครับ ที่ว่าแท้อินโดแท้อินโดคือเสียงดีนะครับผมรายละเอียดชัดเจนนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ เรื่องเอฟเฟกต์นะฮะยามาฮ่าเขาจบแน่นอนนะฮะเรื่องเอฟเฟกต์ จะมี ของ ดี บี เอ็กซ์ แท้ ยู เอส เอ อยู่หนึ่งเออแท้ China หนึ่งตัวนะ สองสองสามหนึ่งเจ็ดพันนะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ รายละเอียดเบื้องต้นเนาะไม่มีอะไรเยอะเพราะว่าแต่ละคนเรารู้กันแล้วนะครับว่าของแท้เป็นยังไง ตัวที่ผมขายนะครับ อ่ามันจะเป็นตัวนำเข้านะครับผม จะยังไม่มีการใช้วนในไทยนะครับ เพราะว่าเราทางอาจารย์นะครับทีมงานนำเข้าเขาแบ่งมานะครับเขาก็แบ่งกระจายไปหลาย ๆ ที่ ของผมบางที ได้มาประมาณตัวสองตัวประมาณนี้นะครับ ได้มาไม่เยอะ นอกจากว่า บางทีเลทนะครับก็แบ่งให้คนนี้เราจะไปเอาหมดก็ไม่ได้นะอาจารย์เขาก็แบ่งเนาะ ส่วนพวกนี้ก็ใช้งานปกตินะครับ เอฟเฟกต์ นะครับ ที่ผมกดค้างไว้ก็คือให้มันง่ายเสียบปุ๊บเสียบปุ๊บ test เสียบปุ๊บ test เสียบปุ๊บ test นะครับ มันจะง่ายนะครับผม โอเคนะครับอ่าท่านไหนสนใจ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะผม วันนี้ทีมงาน PK Audio นะครับ ขออำลา เอฟ ซี ท่านไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ